ตำรวจปทุมท่านแถลงข่าวจับกุมตัวนายโกมลเกินสกุลอายุ 32 ปี ก่อเหตุชิงทรัพย์กระชากกระเป๋านางยุพินคำตันหญิงพิการเมื่อ 18 มิถุนายนที่ผ่านมา ได้ของกลางเป็นกระเป๋าสะพายจำนวนมากลอตเตอรี่โทรศัพท์มือถือและมอเตอร์ไซคันที่ก่อเหตุ นำไปตัวทำไปทำแผนและดูภาพตอนทำแผนนะ ชาวบ้านไม่พอใจนะฮะ
รุมประชาทัณฑ์เลยค่ะ
คือไปชิงทรัพย์กระชากคนพิการเนี่ย
ใช่ซึ่งเขาไม่มีทางต่อสู้แล้วก็เป็นผู้หญิงด้วยนะคะเหตุการณ์เกิด 18 มิถุนายนค่ะ ในระหว่างทำแผนประกอบคำรับสารภาพตรงจุดเกิดเหตุก็เลยมีภาพแบบที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะคะ คือตำรวจไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดแล้วก็ไปสอบถามพยานบุคคลก็พบว่าคนร้ายคือนายโกมลนี่แหละ
ครับ ปิดท้ายกันที่